นี่ก็ขอบคุณลำไยนะครับของพี่พรศักดิ์ครับเก็บมาจากบ้านเพียวมาฝากครับพี่น้อง ลำไยมันปลูกเองนี่พี่น้องเนี่ย เก็บมาจากบ้านเพียวขอบคุณอะไรครับพี่พรศักดิ์ ทอดกรอบๆครับ สดอกมาครับ เห็ดโคนนี่ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ครับเมื่อนี้ก็ตามนัดครับพี่น้อง วันที่เก้าเดือนหนึ่ง หกห้าครับพี่น้องก็ นัด เพื่อนๆนานามาตกป่าวังนามาบครับ วังนามาบ อยู่ซอยเทียนทะเลสามสิบสองครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ จัดค้นครบแล้วครับพี่น้องก็เริ่มตกกันแล้วครับ เริ่มตกกันเจ็ดโมงนิดๆตอนนี้มีหน้าสองท่านบ่ท่านได้มาอยู่จักสิมาบ่มาบ่นี่กับบ่ฮู้ครับพี่น้องก็เลย ตกก่อนครับ ก็ตอนนี้ก็ปลาขึ้นแล้วพี่น้องหน้าประตูเอ้ยหน้าท้ายบ่อขึ้นแล้วสองตัวครับกูเรา กูเราขึ้นสองตัวแต่บ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจังจะทายทีหลังครับพี่น้องว่า สรุปยอดปลานะ ตอนนี้ผมก็ตีอยู่นี่ ปลานวลจันทร์ทะเลมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องขึ้นเต็มเลยน้ำหน้าน้ำนี่ โอ้โหยีตีแบบใดจะกินเป็นไห้ โอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็จะตกทั้งสองอย่างครับทั้งปลาหน่อยปลาใหญ่เลยพี่น้อง ตอนนี้เพื่อนๆเขาก็ตีปลาใหญ่กันอยู่ครับ ใครตีปลา เงียบปลอมกันอยู่ ผมก็จะร้องปลาหน่อยกันบัดนี้ ทั้งหมดก็อู้ขึ้นนี่แล้วเนาะ กูเรา อู้ อยู่ไกลพูนถ้าบ่เห็นดอก โอเคครับเดี๋ยวผมรู้แล้วครับบัดนี้
กะบอก กับเราไล่กะจะบอกแล้ว
ไหน
ยิงกันนี่
เอา มันกินไปแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เห็ดโคน
กินไป
มันกินแต่เมื่อไหร่
กินนิ่ง
หรือว่าขยับเหยื่อแล้วมันกินเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเห็ดโคน กุ้งผมไม่ค่อยสด มันเละๆไงไม่รู้ ปลาเข้าแล้วนะครับ โอ้แต่ว่าทำไมน้ำเข้ามามันขุ่นๆเนาะ
น้ำแดง
เออ นี่แหละจะทำให้ปลาหนีอ่ะ
ปิดดีกว่ามั้ง น้ำมันขุ่น
ฮะ ครับ ถ้าแดงไงใช่เลยใช่ไหม สร้อยสร้อยสร้อยโอ้โหตัวมันใหญ่จริงๆทอดกรอบ
ใช่ ลามสายเลยเฮ้ยลามหมดเลย
โหล
สร้อยดอกหมากครับพี่น้อง ตัวงามๆครับ
ที่กดรับแล้วว่างานทำไมอ่ะ เห็ดโคนสามตัวสร้อยสี่ตัวกะเพราสองตัว ก็ปล่อยมันดิเรื่องของมันยังไม่สนใจเลย
ปลาแป้น แป้นครับ
อ๋อ
เดี๋ยวตากผ้าเสร็จแล้วก็จะไปบ้านโน้นแล้วเดี๋ยวโทรไป แค่นี้นะ
ลงไปเอาแล้ว
เอาเลย น่าจะเป็นปลาแป้นนะ ปลาแป้นจริงด้วย ปลาหน่อยมากวนเหงื่อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
ลงไปได้เลย
ไม่รอดไม่รอดเห็ดโคนด้วย
โอ้ใส่
โอ้สายใหญ่ด้วยโอ้โห ตัวใหญ่เลยแหละ เก็บแล้วครับ
ใส่เป็นเริ่มเลย
อืมตัวใหญ่มาก อยู่ปะ
ไม่อยู่ เอาเหยื่อไปชิ้นหนึ่ง
เห็ดโคนมาแล้ว เห็ดโคนครับ สร้อยดอกหมากนะ วัวไซนี่ก็โอเคแล้วใช่ปะ
โอเคครับ
เดี๋ยวลุ้นน้ำขึ้นว่ามันจะมากินเบ็ดให้เราไหม
เรานี่ลุ้นลุ้นสัตว์ใหญ่แล้ว
<laughs> ปลาอะไรครับ สร้อยดอกหมาก
อืม ใส่ดอกไม้ ผมว่าไม่
สลิดหินก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ แต่ถึงเทียบผม
สร้อยดอกหมาก ตัวสวยด้วยดิขันงงแล้วครับ สร้อยดอกหมาก แต่ตัวใหญ่ดีนะ
ตัวดี
อืมตัวใหญ่ๆดี
รู้จักวานแต่แอดไหม
โอ้นะจักหมานจริงๆวันนี้ เออมีตัวสวยเลย
กินอยู่คนเดียวเลย
เออกินอยู่คนเดียว
แกวัดอยู่คนเดียวจริงไหม
<laughs> นอกจากแกหมานอยู่คนเดียววันนี้ ตัวสวยๆด้วยสิ ขอดูปลาหน่อยครับ
นี่ครับ
ได้ไหมวันนี้ โอ้โหตัวตัวนี้ อืมเห็ดโคนตัวใหญ่ๆ
ตอนก็ใหญ่
เป็นก็ใหญ่นี่ ตัวตัวเนี้ยสุดยอดเลย
ใช่
ตัวสวยๆเลยนะปลา
เอา
โอเคครับ ได้หลายตัวแล้วล่ะเนาะ
ได้อยู่ครับ
ครับ เห็ดโคนนี่มีแต่บิ๊กบิ๊กเลย ใกล้ใกล้จะสิบตัวแล้วเนาะเห็ดโคนตั้งเป้าไว้สิบตัว
ติดครับ
<laughs> สิบตัว เดี๋ยวไปดูนานาท่านอื่นด้วยครับ อาจารย์เป็นไงมั่ง ขอดูปลาหน่อย เต็มติกยัง
นั่นนะ ประมาณขนม
โอ้ได้เยอะแล้ว โอ้ได้เยอะแล้วครับ ดูดิสร้อยดอกหมากเห็ดโคนมีตัวใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่มาก ถือว่าได้เยอะอยู่ โอเคเนาะวันนี้เนาะ
โอเคครับ
อืม เนี่ยตัวใหญ่มากเลย ชึบชึบ เดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อย พอครับ ขอจับภาพนิดนึง โอเคครับ วันนี้ถือว่าหมาน เดี๋ยวนี่เพิ่งยังยังไม่เที่ยงเลยเนาะ เพิ่งจะสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมง อ่ะขอดูปลาหน่อยครับ เห็นวัดเอาวัดเอาเมื่อกี้เนี่ย เห็ดโคนเดือดอะโอ้ เต็ม
เต็มน้ำแข็ง
ตาหวานเป็น
ตาหวานเต็มเลย
เอ๊ะที่น้อยก็เปิดเราขอดูหน่อยมันก็จะเปิดหมดทำไมแล้ว
เปิดครึ่งเดียวไม่ได้เด็กฝาลัง
ขอดูปลาหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง
ขอกินครับน้อย
โอเคครับ
ลงสู้ได้เยอะ
สวยงาม
เพราะน้าเพิ่งจะมาเมื่อกี้นี่เนาะสักพัก
ครับ
มาทีหลังเพื่อน
โอ้ยของผมมีนิดเดียวมีน้ำแข็ง
ลุงเป็นไงบ้างครับ
ผมมีน้ำแข็ง
ขอดูปลาลุงหน่อยครับ
ดูหน่อยเต็มรางแล้ว
อือหือ
ไซส์สวยครับเห็ด
มีแต่ตัวสวยๆนะเห็ดโคนเนี่ยโอ้โหเห็ดโคนตัวเนี้ย
ไซส์ใหญ่มากครับ
ปาดดูดู
แต่ก็ได้อยู่คนเดียวนะครับ
<laughs> ดูพี่น้อง เห็ดโคนเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยครับ
คนคนละตัว
จะหาได้สิบตัวพอ
ได้ทุกคนครับวันนี้ โอเคครับ
ไอ้เอ็นบอกกุ้งจะหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงพี่คนนึง
ครับ
เซียนปู
กำลังจะตัวที่สามครับ
เซียนปูพาเซียนปูมาตกป่าเห็ดโคน <laughs>
ได้ครับ
โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
เอา ครับก็มีเวลาอีกแต่ครึ่งวันตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยหิวข้าวเนี่ย
ครับ
คนจัดเทสเขาจะไอ้คนจัดที่เขาจะเลี้ยงข้าวไม่เลย ได้ข่าวมา
<laughs>
ได้ข่าวมางั้น กูจะบอกเมียไม่ต้องเดี๋ยวเขาเลี้ยงข้าวเดี๋ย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 ว
โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาบ่ายโมงครึ่งครับพี่น้อง วันนี้ผมจะกลับครับผมจะลองไปหาเบิ้งหมายใหม่อีกว่าจะมีบ่ จะไปเทศเบิ้งว่ามันจะมีปลากินบ่ พอดีมีน้องแนะนำมาแหละครับพี่น้องผมจะเข้าไปเบิ้ง แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้ทุกคนอยู่ครับ ได้น้อยได้มาก ก็เรื่องธรรมดาพี่น้องเนาะการตกปลา หาลางคนก็ได้หลายเกือบเต็มรังผมแล้วก็มี หาลางคนก็บ่ทันได้ได้พอสิบตัวก็มี แล้วแต่จังหวะนะพี่น้องนะตกปลา ไม่แม่นว่าสิมาแล้วก็ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีธรรมดาแหละการหาอยู่หากิน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะให้เบิ้งของผมกับว่าจะได้หลายปานใด ตอนนี้ก็บ่ายโมงเดี๋ยวนะ บ่ายโมงสามสิบหก วันนี้ผมก็จะกลับแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ อย่ามาสรุปยอดครับบัดนี้ โอเค มือนี้ปลาใหญ่บ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง เพิ่งเห็นกูเล้าขึ้นสองตัวครับใต้โลแล้วก็กระพงหนึ่งตัว ใส่โลคือกันครับ นี่นะครับปลาที่ผมได้ ได้ประมาณจากสามโลนี่แหละครับ เห็ดโคนตัวใหญ่ครับพี่น้องมือนี้ ตัวงามงามเห็ดโคนแล้วก็กูเล้า กูเล้าได้ตัวเดียว นี่นะครับข้างล่างนี่ เออมีแต่ปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ ปลากับปลาสร้อยดอกหมากตัวใหญ่ๆเห็ดโคนตัวใหญ่ๆนี่นะครับแค่นี้ละ ได้ดอกสามโลครับพี่น้อง สำหรับเพื่อนท่านใดที่ จะไปกับผมนะพี่น้องเด้อส่วนมากผมจะโพสต์ ทาง YouTube และเพจครับ YouTube และเพจ ว่าผมจะไปหมายไหนนะพี่น้องนะผมจะโพสต์โพสต์อยู่สองหม่องครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า พออยู่พอกินแล้วพี่น้องผมก็จะกลับครับผมก็จะไปหาหมายต่อไปครับ นี่สิแหละครับผมตกปลาผมจะตกบดวนครับตกจะเครื่องมือผมก็ออกหาหมายต่อ เพื่อ อาทิตย์ต่อไปครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ กับบรรยากาศ บ่อกว้างเลยพี่น้อง พอท่านได้กลับก็มีครับอยู่หน้าประตูก็เพียบเลยตอนนี้ อยู่หน้าประตูมาสิบคนแล้วครับ มื้อนี้ก็มากันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนครับมื้อนี้